แกงเห็ดใส่มดแดงนี่แหละครับพี่น้องเคยกินบ่ <laughs> บ่าวเชนก็ กินแต่แกงปลาใส่มดแดงต้มปลาใส่มดแดงนะครับมื้อนี้แกงเห็ดใส่มดแดงนะครับ สูตรแม่น้องลูกกี้นะครับสูตรทั้งศรีสะเกษ เพิ่นเฮ็ดสู่กิน <laughs> มาครับมา แซ่บๆนำบ่าวเชนครับฮ้อนๆเลยครับ หอมห่วยๆครับพี่น้องเฮากระป๋งมาครับ มากับผักกะผักบ่ต้องหลายครับมื้อนี้ มีสลัดนี่แหละครับกับมะระขี้นก ซดฮ้อนๆนำกันครับ เพิ่นว่าสูตรแซ่บเลยว่าซั่น ลองเบิ่งกันนะ
อืมน้ำเฮ็ดอยู่อั่วอั่วเป็นตาแซ่บคัก นี่ค่ะ ที่เด็ด นี่แกงใส่มดแดงด้วยค่ะ
โอ้มีหอดไข่หน่อยมัน
แม่นค่ะ นี่ค่ะ ที่เด็ดเลยเพกจะใส่ความเปรี้ยวจากมดแดงด้วยค่ะ กะตามด้วยผักอีตูค่ะ ใส่ลงไปหลายๆเพิ่มความหอมค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ ตัวตัว สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้ขู่สู้คนครับ เมื่อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้อาหารอีสานบ้านเฮาครับ แกงเห็ดครับพี่น้องแกงเห็ดขอนใส่ หน่อไม้นะครับพี่น้อง โอ้ยเบิ่งครับอวดตัวครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยครับใส่มดแดงใส่ผักขานะครับพี่น้อง แกงเห็ดใส่มดแดงนี่แหละครับพี่น้องเคยกินบ่ <laughs> บ่าวเชนก็ กินแต่แกงปลาใส่มดแดงต้มปลาใส่มดแดงนะครับมื้อนี้แกงเห็ดใส่มดแดงนะครับ สูตรแม่น้องลูกกี้นะครับสูตรทั้งศรีสะเกษ เพิ่นเฮ็ดสู่กิน <laughs> มาครับมา แซ่บๆนำบ่าวเชนครับฮ้อนๆเลยครับ หอมห่วยๆครับพี่น้องเฮากระป๋งมาครับ มากับผักกะผักบ่ต้องหลายครับมื้อนี้ มีสลัดนี่แหละครับกับมะระขี้นก ซดฮ้อนๆนำกันครับ เพิ่นว่าสูตรแซ่บเลยว่าซั่น ลองเบิ่งกันนะ อืม ฮ้อนครับพี่น้อง โอ้นัวๆเปรี้ยวๆนะครับแซ่บครับพี่น้อง อืม แซ่บของเพิ่นอยู่ครับ เสียดายบ่มีอันอิหยังก็ล่ะกุดจีเนาะ เอากุดจีมาใส่นี่โอ้สุดยอด บ่ซั่นก็จิโปมไปซั่นครับ เป่าซะก่อนครับฮ้อนแฮง อืม เปรี้ยวๆนัวๆนัวน้ำปลาร้า เพิ่นใส่อิหยังก็ล่ะ ใส่น้ำยะนาง กับใส่ข้าวเบื่อนำครับ แต่ว่าใส่มดแดงเราก็เคยกินเทื่อแรกนี่นะครับพี่น้อง ว่าสิซดร้อนๆยังเป่าอยู่ติ <laughs> มันสิลวกลิ้นครับ อืม เบิ่งครับ อัวตัวเลยครับ เพิ่นใส่ข้าวเบื่อตัว ลางคนก็บ่ใส่นะครับข้าวเบื่อ แซ่บสุดยอด หอมอันผักอีตูนำ ผิดแต่ยังห่อนอยู่ครับ <laughs> แซ่บครับ ส้มมดแดงมันจะส้มคนละแบบนะครับกับส้มบักขาม <laughs> แซ่บของเพิ่นอยู่ครับ อืม กัดลูกโดดใส่น้ำคักอีหลี เข้าไปเบิ่งอัน วิธีเฮ็ดได้นะครับพี่น้อง อยู่ช่อง กินเที่ยวกับเราบายเพกนะครับ หรือว่าบีบายเพกนะครับ แม่น้องโลกี้เพิ่นเปิดช่องนะครับฝากติดตามนำในเด้อครับพี่น้อง โอ้ ฮ้อน สดใสสดใสโลดครับ อืม โอ้ นี่พริกหลอกับแม่ สดไปสองสามหน่วยครับแสบท้องเจ้าเจ้า นี่ สุดยอดพริกหลอ เผ็ดเป็นตะไนาย <laughs> กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับอีสานบ้านเฮา มีหยังก็กินไปครับ อืม มานานเศร้าห่อนแต่ว่า <laughs> มันบ่ค่อยล่มปานใดครับมื้อนี้ อืม คักหลาย โอ้ หิวข้าวแห้งครับพี่น้อง ใส่บุบบับบุบบับว่ามันตีมวย <laughs> ยามกินข้าวนี่เหงื่อแตกยางยางตายออก แต่ยามเฮ็ดเวียกนะบ่ครับ บ่ออกฮอยครับพี่น้อง <laughs> เอา แซ่บคักอีหลีครับอาหารอีสานบ้านเฮามื้อนี้ กินอยู่ใต้ฮ่มขาม โพนขาม เตาถ่านคือเก่าล่ะครับ ทงไฮ่ทงนานะครับ หม่องที่บ่าวเชนเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่ๆก็คือถ่ายอยู่จุดนี้แหละครับพี่น้อง เอาบรรยากาศเก่าๆนะครับมาให้เบิ่ง เอาสำหรับคลิปนี้แซ่บคักอีหลีครับพี่น้อง แกงเห็ดใส่หน่อไม้ใส่มดแดง ใส่ผักขา หอมห่วยๆแซ่บคักขนาด สำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ